วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลก ที่กองทัพไทยได้นำเข้ามาใช้งาน นั่นคือ FGM-148 Javelin ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเกราะจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในปี 2026 นี้ได้กลายเป็นอีกหนึ่งอาวุธหลักที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพไทยให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่มากยิ่งขึ้น FGM-148 Javelin เป็นขีปนาวุธที่พัฒนาโดยบริษัทไรทอนและล็อกฮีดมาตินของสหรัฐอเมริกาถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการยิงแล้วลืม หรือ FireAndForget ซึ่งหมายความว่าเมื่อยิงออกไปแล้ว ตัวขีปนาวุธจะนำวิถีไปยังเป้าหมายด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีการควบคุมต่อจากผู้ยิง ช่วยให้ทหารสามารถหลบหลีกและเคลื่อนย้ายที่ตั้งได้ทันทีหลังยิง เพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจอย่างมาก ลักษณะเด่นของ Javelin คือสามารถเจาะเกราะของรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นรถถังหลักอย่าง T-72 T-90 หรือแม้แต่รถถังรุ่นใหม่อย่างอมตะโดยใช้หัวรบแบบ tandem charge ที่ออกแบบมาให้ทะลวงเกราะแบบ Reactive Armor หรือเกราะตอบโต้การโจมตีได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังสามารถเลือกวิธีการโจมตีได้ทั้งแบบโจมตีจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังและแบบโจมตีตรง ซึ่งเหมาะกับเป้าหมายประเภทอาคารหรือที่กำบัง ในปี 2026 นี้กองทัพบกไทยได้นำระบบ Javelin เข้ามาเสริมในหน่วยรบของกองพันทหารราบ และหน่วยรบพิเศษเพื่อให้สามารถรับมือกับรถถังและยานเกราะของศัตรูได้ในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าทึบภูเขาหรือพื้นที่เมือง โดยมีรายงานว่าการจัดซื้อครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาและปรับปรุงความสามารถของหน่วยทหารราบให้มีความพร้อมในการรบยุคใหม่มากขึ้น ระบบยิงของ Javelin ประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักคือตัวท่อยิงและตัวควบคุม CLU Command Launch Unit ซึ่ง CLU นี้มีระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยอินฟราเรดแบบ Imaging Infrared IIR ทำให้สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายโดยทหารสามารถเล็งเป้าหมายผ่านจอภาพ และล็อกเป้าก่อนทำการยิงหลังจากนั้นระบบนำวิถีจะทำงานอัตโนมัติทำให้ผู้ยิงไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งเสี่ยงเป็นเวลานาน Javelin มีระยะยิงที่มีประสิทธิภาพประมาณ 2,500 เมตร โดยในรุ่นใหม่ล่าสุดที่ไทยได้รับในปี 2026 มีการปรับปรุงระยะให้ไกลขึ้นถึงประมาณ 4,000 เมตร ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้จากระยะปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งเหมาะกับยุทธวิธีของกองทัพไทยที่เน้นการตั้งรับเชิงรุกและการโจมตีแบบจู่โจมเร็ว เมื่อพูดถึงความแม่นยำ Javelin ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่มีความแม่นยำสูงที่สุดในโลก โดยอัตราความสำเร็จในการทำลายเป้าหมายสูงถึง 94% จากข้อมูลในสนามรบจริงนอกจากนี้ Javelin ยังถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แม้โดยทหารที่ผ่านการฝึกไม่มากนัก เนื่องจากระบบส่วนใหญ่เป็นแบบอัตโนมัติ จึงสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์เร่งด่วน อีกหนึ่งข้อดีของ Javelin คือความสามารถในการเคลื่อนย้าย ทหารหนึ่งหรือสองนายสามารถพกพาระบบนี้ไปได้โดยง่าย ทำให้เหมาะกับหน่วยรบขนาดเล็กที่ต้องปฏิบัติการเชิงลึกหรือในพื้นที่ที่ยานเกราะขนาดใหญ่เข้าถึงยาก ในแง่ของราคา Javelin มีราคาประมาณ 240,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อชุด หรือประมาณ 8.5 ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูก ซึ่งอาจดูแพงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ในการรบที่สามารถหยุดยั้งรถถังราคาหลายสิบล้านบาทได้ด้วยขีปนาวุธเพียงลูกเดียว ก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะในยุคที่ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นได้อย่างไม่ทันตั้งตัว การจัดหา Javelin ของไทยในปี 2026 ยังถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงการพัฒนากองทัพให้ก้าวทันประเทศผู้นำในด้านเทคโนโลยีทางทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองไปยังประเทศในภูมิภาคอาเซียนที่ต่างเริ่มจัดหาขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆมาเสริมกำลังเช่นกันการที่ไทยมี Javelin ไว้ในครอบครองจะช่วยเสริมความมั่นใจในด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศได้อย่างดี นอกจากนี้ Javelin ยังถูกใช้ในสงครามจริงหลายแห่งทั่วโลก เช่นในสงครามอิรักและล่าสุดในสงครามยูเครน ซึ่งทำให้โลกได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของอาวุธชนิดนี้ ที่สามารถทำลายรถถังได้อย่างราบคาบ และกลายเป็นอาวุธที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่า Javelin จะไม่ใช่อาวุธที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ แต่เมื่ออยู่ในมือของกำลังพลที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสมแล้ว ขีปนาวุธนี้สามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสนามรบได้อย่างแท้จริง และการมีอาวุธชนิดนี้อยู่ในกองทัพไทย ก็เป็นอีกก้าวสำคัญสู่การเป็นกองทัพที่ทันสมัย มีเทคโนโลยีเทียบเท่าระดับนานาชาติ ในอนาคตเราคาดว่าไทยอาจมีการจัดซื้อเพิ่มเติม หรืออัปเกรดระบบให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบ AI ในการวิเคราะห์เป้าหมายการใช้ระบบ UAV ร่วมในการชี้เป้าและการทำงานร่วมกับเครือข่ายการรบแบบดิจิทัล ซึ่งจะยิ่งเพิ่มขีดความสามารถของ Javelin ให้สูงขึ้นไปอีก สุดท้ายนี้การที่กองทัพไทยเลือกใช้ FGM-148 Javelin ก็สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ และเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการรบในสนามจริง หรือภารกิจป้องกันประเทศในยามวิกฤต ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ